นี่นะครับ ต้องขออภัยในเรื่องของความ ที่ว่ากล้องมันไม่ค่อยนิ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง2สูบที่ผมทำได้ประมาณ 30% นะครับผม ทำไมผมถึงไม่ให้ 50% ก็เพราะว่า 50 ถึง 70 80% อะไรเงี้ย 90% เงี้ย ก็คือ 30% หรือ 20% นั่นก็คือของผมที่ทำเสร็จมาเนี่ย คือผมลองเช็คแล้วนะ ลองสตาร์ทดูแล้วนะครับผม ก็คือนะ ผมลองสตาร์ทดูแล้ว ใส่คาบิวเรียบร้อยนะครับผม สตาร์ทติดนะครับ ผมว่าเครื่องมันนิ่มนิ่มนิ่มดีนะครับผม เพราะว่า นิ่มกว่าตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวล้นๆเลยนะ ถ้าตัวเดียวอย่างเงี้ย อย่างตัวเดียวอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับผม อันนี้ผมถอดฝาออกมานะครับ ก็คือตัวเดียวเนี่ย มันจะแบบโครงเคงโครงเคงนะครับ คือมันจะสั่น สั่นเยอะอะ มันไม่ค่อย smooth นะครับ ตัวเดียวอะ ก็คือ2ตัวนะ ผมว่ามัน smooth กว่านะ มันสั่นน้อยกว่าไอ้ตัวเดียวโดดๆนะครับผม เครื่องเนี่ยแทบจะไม่สั่นเลยอะ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ จากตัวเดียวนะครับผม พอมาเป็น2ตัวนะครับ ลูกสูบมันขึ้นสลับกันนะครับผม ก็คือลูกนี้จุดระเบิด ลูกนี้ลงนะครับผม พอลูกนี้ขึ้น ลูกนี้ลงนะครับ สลับกันนะครับผม ลูกสูบสลับนะครับ ก็คือมันจะ smooth นะครับ เครื่องมันจะไม่โคลงเคงอย่างนี้นะครับ ก็คือนิ่งเลยอ่ะ ก็คือผมไม่ต้องจับอ่ะ มันแทบจะไม่เดินไปไหนเลย ปกติมันจะเดินได้นะครับ ถ้าเครื่องตัวเดียวนะ มันจะเดินได้เลยอ่ะ <laughs> ต้องเอามือจับประคองกดมันไว้สักนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ผมลองสตาร์ทแล้วนะครับผม แต่ผมสตาร์ทแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าคาบิวตัวใหม่ที่ผมซื้อมามีแค่ตัวเดียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะใส่หัวเทียนให้ดูนะครับ เพราะมันเป็นเครื่อง2สูบนะครับผม ไม่ใช่สูบเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ผมก็ขอลงคลิปบ่อยๆหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะ ทำอะไรต่อนะ เพราะผมไม่มีงบในการซื้อคาบิวนะครับผม อีกตัวหนึ่ง แต่อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม รอบหน้าผมจะเป็นการทำก็คือ จะ เอา มันใส่คาบิวแล้วสตาร์ทให้ดูนะครับ อาจจะสตาร์ทแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมลองเช็คดูแล้วนะครับผม มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เวลาตอนสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพ หน้าตาเครื่องนะครับผม ครับ อันนี้ก็ จะเป็นเครื่องอีกตัวนะครับที่ผมเอามาสำหรับทำยำมะไหล่นะครับผม ก็คือรื้อออกมาเพื่อศึกษาด้วยแหละครับว่าข้างในกลไกมันเป็นยังไงนะครับผม เราจะหาวิธีต่อข้อเหวี่ยงยังไงให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็คือดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้เป็นการต่อข้อเหวี่ยงของผมนะครับผม เนียนไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอา ลวดเชื่อมชี้นะครับผม ก็ นี่นะครับ เนียนไหมครับ อันนี้มันเป็นดินนะ จริงๆอะมันต่อกันเลย คือสนิทเลยอะ ถ้าจะให้สนิทดีๆอะก็ทากาวนะครับผม แต่ที่กาวที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นกาวบอลของโตโยต้านะครับ ก็คือกาวรถยนต์นะครับของโตโยต้านะครับ ที่ผมใช้กับมอไซค์นะครับผม เป็นกาวของรถยนต์นะครับ กาวบอลนะครับผม แต่ตอนนี้มันหมดละ ผมก็เอามาให้ดูไม่ได้ละ เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ เพราะว่าพอมันทุกอย่างมัน smooth เรียบร้อยแล้วอะก็คือผมจะมาทำการประกอบจริงนะครับ แล้วลองไปนำไปใช้งานดูนะ อันนี้ผมจะ ที่คิดไว้ก็หลายอย่างเหมือนกันนะ ตอนแรกอะ คือว่าผมจะเอาทำเป็นปั๊มลมนะ ไอ้ที่ตอนแรกเลยอะจะทำเป็นปั๊มลมนะครับผม ก็คือตัวนี้มันเป็นตัวขับนะครับ ขับตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะ คือจะทิ้งเลย ทอดทิ้งเลยนะครับผม แต่ผมจะตัดหัวเทียนนะครับ หัวเทียนนะครับผม ผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ เดือยมาเนี่ยครับ กล้องพอจะโฟกัสไหมครับ ผม ถ่ายไม่ถนัดนะครับผม มือผมไม่นิ่งพอนะครับ เนี่ยครับ เดือยตัวนี้นะครับ ผมจะตัดทิ้งนะครับผม เดือยตัวเนี้ยตัดทิ้งเพื่อให้มันมีรูโผล่ออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ แทนมอเตอร์นะครับผม ก็คือจะอันนี้ก็จะเป็นตัวอัดลมใส่ถังนะครับ จะมีถังพักลมอีกตัวนะครับ ก็คือผมจะอุดหมดเลยท่อกับรูคาบิวนะครับ ก็จะอุดสองฝั่งนะครับ ท่อไอเสียกับไอดีนะครับผม ก็ จะอุดนะครับทำเป็นปั๊มลมนะครับผม แต่คิดไปคิดมา ลองทำเป็นรถเล่นๆดู รถหรือเรือดีนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ทำให้เครื่องมันติดได้2เครื่องก่อนนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เสียงเครื่อง เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องมาหน่อยนะครับ มันเสียงเครื่อง2สูบเนี่ยมัน ฟังกี่ทีกี่ทีมันก็เสียงมันหวานนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น2จังหวะนะ แต่เสียงมันก็หวานนะ ผมชอบอ่ะ ก็คือ วันนี้ที่มันติดอ่ะ มันไม่ได้ติดแบบสูบเดียวนะแล้วผมลืมบอกไปตรงที่ว่า หนึ่งอ่ะคือเสียงมันแบบ มันจะบอกว่าโล่งมันก็ไม่เชิงว่าโล่งอ่ะก็คือแบบ มันเร่งติดมือดีอ่ะ ติดมือขึ้นเยอะเลยนะ จากการที่ผมทดลองดูวันนี้นะ ก็คือประมาณนี้แหละ สตาร์ทติดทีเดียวปังเลยอ่ะ ปังติดเลยครับ สตาร์ททีเดียวนะครับอันนี้เราผมจะลอง สตาร์ท test ให้ดูนะครับอันนี้ผมถ่ายมือเดียวนะครับต้องขออนุญาตใช้เท้านะครับเพื่อเป็นการเหยียบนะครับจับให้มันในนี่นะครับผม ผมจะขออนุญาตนะครับ เห็นไหมครับ คือเสียงมันแบบ มันแน่นมากอ่ะผมอยากจะ ให้มาเห็นตัวจริงอ่ะก็คือแบบ ตอนแรกที่มันติดนะมันไม่ได้ติดแบบว่าสูบเดียวไงพอมันเพิ่มมาเป็น2สูบเนี่ยจากไอ้ที่ตัวเนี้ยผมใส่คาบิวสตาร์ทแค่ตัวเดียวนะครับ แต่คือเสียงของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะของอีกตัวหนึ่งอ่ะ คือมันแบบพึบพับพึบพับพึบพับมันขึ้นลงขึ้นลงอ่ะก็คือแบบพลูพลูรูโอ้โหมันแบบ จริงๆอ่ะผมอยากจะให้ฟังเสียงด้วยแหละแต่ นี่มันก็ค่ำแล้วไง มัน สตาร์ทได้ฟังไม่ได้นะครับผม แล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นๆนะครับผมลงไว้นะครับ เพื่อมีคนสนใจ นะครับผมแล้วอันนี้ผมจะมา บอกวิธีการถอดนะครับ แต่จะไม่ได้ขันให้ดูนะครับไม่ได้ถอดให้ดูนะครับจะบอกวิธีการถอดเสื้อสูบนะครับ <coughs> ก็คือเสื้อสูบเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับผม นี่นะครับ น็อตของเสื้อสูบตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับ4ตัวเท่านั้น นะครับแต่มันจะถอดยากหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นช่องแคบๆนะครับผม ก็คือไขได้แค่6เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ตอนที่เราไขลงไปนะครับ เนี่ยครับ พอใส่ลงไปปุ๊บ เราเอา ค้อนหรืออะไรตีก็ได้นะครับตีเพื่อให้น็อตมันสะดุ้งนะครับผม อันนี้จะเป็นวิธีการถอดพื้นฐานเลยสำหรับคนที่แบบ จะถอดเครื่องตัวเก่าๆนะครับเครื่องที่ไม่ได้ถอดมาเป็นปีอย่างเงี้ย 2-3 ปีแน่นอนในเครื่องพวกนี้ที่เราซื้อมาจากโรงของเก่านะครับ มันจะถอดยากเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับเปียกน้ำ แล้วก็ด้วยความชื้นหรือว่าคราบขี้ดินอย่างเงี้ยนะครับผมมันแน่นนะครับ และด้วยตัวเครื่องเองเนี่ยครับเวลามันร้อนนะครับมันเป็นอลูมิเนียมนะครับผม เวลามันร้อน พอร้อนปุ๊บ พอเครื่องมันเย็นนะครับ อลูมิเนียมมันร้อนแล้วมันจะนิ่มนะครับ พอมันนิ่มร้อนจะจัดแล้วมันนิ่ม มันจะละลายนะครับ แต่ละลายไม่เยอะหรอก ละลายก็คือละลายเกลียวนะครับผม จากเกลียวที่มันหลวมๆกับน็อตนะครับ มันจะละลายติดน็อตเลยนะครับผม มันจะถอดยากสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ แต่ก็พอรู้นะครับผม อันนี้เราก็ต้องตอกให้น็อตมันสะดุ้งก่อนนะครับ ก็คือปลุกมันอะแล้วเราจะไขง่ายนะครับ ที่เราตอกต้องตอกเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็คือหัวน็อตเนี่ยที่มันเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หรือซีแฉกก็ดีนะครับผม ก็คือที่เราตอกไปเพื่อที่จะย้ำให้มันมีกระชับพื้นที่หัวน็อตนะครับ ให้มันเข้าไปได้เยอะที่สุดนะครับผม จากที่หัวน็อตมันรูดๆมันอาจจะไม่รูดก็ได้นะครับผม มันจะเพิ่มพื้นที่ในการขันให้ขัน มั่นคงขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่เรื่อง ต่อสวิตช์นะครับ ผมจะทำเป็นสวิตช์ตัวเดียวนะครับ ก็คือ ปิดทั้ง2ตัวพร้อมกันนะครับผม ก็คือจะเชื่อมต่อ แต่เรื่องการเชื่อมเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปหน้านะครับ ว่าจะทำสวิตช์แบบไหนนะครับผม แล้ว นี่ครับ พอเราขันออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตอนที่เราจะดึงลูกสูบออกนะครับ ก็หาอะไรนะครับ ค้อนหรือไม้ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็นไม้นะครับ เพราะตีมันจะไม่มีรอยถลอกนะครับ กับอลูมิเนียมนะครับผม มันจะช่วยได้เยอะนะครับ มันจะช่วยรักษาพื้นผิวของอลูมิเนียมเสื้อสูบนะครับ มันจะไม่ให้เสื้อสูบอลูมิเนียมนะครับ มันจะเป็นรอยนะครับ ถ้าเป็นค้อนอย่างเงี้ยโดยตรงอ่ะ เคาะไปเป็นรอยแน่นอน เพื่อที่จะเคาะลูกเสื้อสูบออกนะครับ แต่ของผมจะไม่เคาะนะครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กงัดยางนะครับผม งัดค่อยๆแซะนะครับผม ถ้ามันไม่ออกก็ต้องเคาะสักนิดนึง เพื่อให้มันตื่นตัวเหมือนน็อตนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นลูกสูบหน้าตาของลูกสูบนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ พอจะเห็นไหมครับ มันเล็กเล็กมากนะ จริง มันเล็กมากอะ่ะ ผมแค่อยากรู้จริงๆว่ามัน ลูกสูบมันใหญ่ประมาณไหนนะครับ ที่ผมถอดออกมาแล้ว คือ มันแค่2นิ้วเองนะ จริงๆ 2นิ้วนะครับ กล้องโฟกัสไหมครับ 2นิ้วนะครับผม แค่2นิ้วนะครับ มันถึง26 ซีซีเปล่าผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ที่ผมถอดออกมา เคยถอดของเครื่องตัดหญ้านะ ของเครื่องตัดหญ้ามันจะใหญ่กว่านี้เยอะเลย เยอะเลยอะ ก็เครื่องตัดหญ้าน่าจะ สัก3 นิ้วได้แหละ3 นิ้วนะของเครื่องตัดหญ้า ใหญ่ประมาณสัก3 นิ้วนะ แต่ตัวนี้มันเล็กมากนะแต่ถ้า2 สูบอะเครื่อง2 สูบมันข้อ คนสนใจมากกว่านะที่สำหรับตัวผมคิดนะสำหรับของผมอะความคิดผมนะผมว่า2 สูบเนี่ยมันจะหลายคนบอกว่า มันกินน้ำมันยังสดเลย ไม่มีใครเขาเอามาใช้กันหรอก แต่สำหรับผมอะ ที่ผมเอามาใช้นะครับ มันเท่ดีนะความเท่กับค่าน้ำมันเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งเลยเราต้องใจรักนะครับผมถ้าเราใจรักแล้วอะค่าน้ำมันมันจะแพงแค่ไหน เราก็เติมได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ขี่ออกไปนะมันเท่นะครับถ้ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เราประดิษฐ์เองนะ2 สูบเงี้ย แล้วคันมันเล็กนิดเดียวแต่คือมันมีลูกสูบ มีท่อ2 ใบนะครับผมออกข้าง ซ้ายขวานะครับผมจะเอาเป็นออกข้างซ้ายขวานะครับ ก็คือเหมือนพวก ฮาร์เลย์อะไรเงี้ยพวกรถ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันเท่ดีนะ อันนี้ผมก็ จะมาบอกในเรื่องของการ ไอ้นี่นะครับ ก็คือคาบิวเนี่ยครับผมจะทำเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นเหล็กดามมาอย่างนี้นะครับเพื่อดึงคาบิวนะครับทั้งคู่นะครับผม ดึงคาบิวทั้ง2 ตัวนะครับ แต่ผมอาจจะดูก่อนนะว่าถ้าเวลาแยงเสื้อไปแล้วเนี่ยแล้วมัน น้ำมันมันจะพอไหมนะครับกับคาบิวที่จ่ายไปนะครับ ถ้ามันไม่พอผมอาจจะ แปลงคาบิวนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบเจาะ จะใช้คาบิวตัวเนี้ยแต่ไม่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นคาบิวของรถมอไซค์นะครับ อาจจะเป็นของพวก Y80 หรือว่าอะไรพวก ที่มันซีซีน้อยๆนะครับ ซีซีมันน้อยครับผมพอดีผมมี ของ Y80 อยู่ลูกหนึ่งนะ อาจจะแปลงคอรีด2 ตัวนะครับโยงเข้าหากันนะครับผม แต่นี้ก็